หลังคาเก่าแค่ไหนก็กลับไปสวยเหมือนใหม่ได้ง่ายๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่คิด ปัญหาบ้านเก่าเนี่ยจริงๆเรารีโนเวทได้หลายจุดนะครับไล่ตั้งแต่พื้นผนังฝ้าหลังคา งานปรับภูมิทัศน์ถ้าให้แนะนำเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะดูก่อนว่าบ้านเก่าขนาดไหนปัญหาหลักๆมาจากตรงไหนและดู budget ที่เรามีแล้วค่อยๆทำไปทีละจุดเพราะถ้าทำหมดเลยเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับ
Okay.
วันนี้ขอเล่าในเรื่องของหลังคาเก่าหลังคาเก่าอยากให้ได้เป็นหลังคาใหม่เนี่ยง่ายๆเลยก็คือการทาสีแต่มันไม่ใช่จู่ๆก็จะทากันง่ายๆมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นก่อนอื่นก็ขอทำความเข้าใจก่อนว่าหลังคาเก่าเก่าเพราะอะไร เคยสังเกตไหมครับจุดดำๆที่อยู่บนหลังคามันคืออะไรหลักๆมันมาจากหลายสาเหตุอันแรกก็คือฝุ่นตามร่องตามรูพุนของกระเบื้องหลังคาทำให้เกิดจุดดำอันที่2คือราดำถ้าความชื้นเหมาะสมก็จะเกิดราบนหลังคาอันที่3คือตะไคร่ที่เหมือนขึ้นตามสระว่ายน้ำสีเขียวๆครับถ้าความชื้นสูงๆเนี่ยบางบ้านอาจจะมีการขึ้นตะไคร่บนหลังคาได้อันที่4คือขี้นกอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับอยู่บนหลังคาจะเป็นยังไงไม่สวยกว่าเดิมอีกปัญหาของหลังคาเก่าที่เราเจอไม่ใช่หลังคาดำแต่เป็นหลังคาซีดซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่หลังคาเซรามิกเนี่ยอายุประมาณ5ปีเนี่ยสีจะเริ่ม fade ลง drop ลง ข้อจำกัดเนี่ยเรามีอย่างเดียวคือขอให้เป็นหลังคาคอนกรีตทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถทาสีทับได้หมดไม่มีปัญหาครับส่วนเรื่องอายุหลังคาเนี่ยไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนเราก็สามารถจะทาสีได้หมดครับ โอ้เรื่องนี้นี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเรามีช่างที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญเรื่องรั่วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับบริการทาสีหลังคาของทาง SCG เราจะมีบริการในการสำรวจจุดรั่วก่อนถ้าเกิดเราพบว่ามีหลังคาที่มีการรั่วเนี่ยเราทำการซ่อมก่อนหรือไม่ก็จะแนะนำให้เจ้าของบ้านเนี่ยทำการซ่อมจุดนั้นก่อนเพราะถ้าไม่ซ่อมหลังคารั่วก่อนเนี่ยสุดท้ายทาสีไปเนี่ยหลังคาก็จะรั่วอยู่ดีแต่ถ้าหากใช้บริการทาสีหลังคาของเราแล้วและเกิดหลังคารั่วในภายหลังก็ไม่ต้องห่วงนะครับทางเราจะเข้าไปดูแลตามระยะเวลารับประกัน1ปี สีจะทนไม่ทนเนี่ยขอให้ยึดหลัก3ขั้นตอนนี้ถ้าทำครบเนี่ยยังไงก็ทนครับขั้นตอนที่1คือการล้างหลังคาถ้าเราไม่ล้างหลังคาก่อนแล้วทาสีเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าสีหลุดร่อนแน่นอนการล้างหลังคาเนี่ยเรามีเครื่องมือเรามีอุปกรณ์ในการล้างได้หลายอย่างของทางเราเนี่ยเราใช้คือเป็นตัว robot ล้างหลังคาข้อดีของเจ้า robot ตัวนี้คือสามารถที่จะกันน้ำกระเด็นควบคุมการไหลของน้ำได้ดีกว่าเปรียบเทียบกับโดยทั่วไปเขาชอบใช้ก็คือปืนแรงดันซึ่งปืนแรงดันเนี่ยเวลาฉีดไปเนี่ยมันจะฟุ้งมันจะกระจายเยอะลองนึกภาพตามนะครับถ้าไปโดน ไอ้คราบดำๆที่ฝังเป็น10 ปีเนี่ยกระเด็นไปโดนฝ้ากระเด็นไปโดนผนังงานเข้าเลยอันนี้อาจต้องไปทาสีทับอีกทีหนึ่งรวมถึงอีกจุดหนึ่งที่เจ้าของบ้านจะกลัวมากๆเลยคือน้ำด้วยแรงดันของมันเนี่ยมันมีโอกาสน้ำจะย้อนเข้าไประหว่างกระเบื้องได้ทำให้เกิดความเสียหายกับฝ้าภายในในตัวบ้านได้ข้อดีของตัวล้างหลังคาตัวนี้ตัว robot ตัวนี้ก็คือเราสามารถจะควบคุมทิศทางน้ำได้ดีกว่าและล้างหลังคาได้สะอาดกว่าขั้นตอนที่2คือการทารองพื้นขั้นตอนนี้แหละครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้สีเนี่ยติดทนนานการทารองพื้นเนี่ยจะเป็นตัวประสานทำให้สีจริงเนี่ยสีที่ทาข้างบนเนี่ยกับตัวพื้นผิวกระเบื้องเนี่ยเกาะกันติดกันทำให้สีติดทนนานขึ้นขั้นตอนสุดท้ายคือการทาสีหลังคาประเภทของสีที่ทาและคุณภาพของสีที่ใช้อันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกอายุของสีที่อยู่บนหลังคาได้เลยโดยทั่วไปเนี่ยสีเนี่ยถูกออกแบบมาหลายประเภทอายุการใช้งานในการยึดเกาะของมันเนี่ยก็จะต่างกันถ้าเราใช้ผิดประเภทเนี่ยรับรองว่าก็อายุก็จะไม่ยาวของเราเนี่ยเราใช้สีประเภทเดียวกับที่ผลิตออกจากโรงงานกระเบื้องของเราเลยดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยอันนี้สีเนี่ยเกาะทนนานแน่นอน โดยปกติเนี่ยของเราใช้เวลาประมาณ 2 วัน โดยวันที่ 1 ของเราเนี่ยก็จะทำการล้างหลังคานะครับด้วยตัวเครื่องล้างหลังคาตัว robot ตัวนี้ ซึ่งพอล้างหลังคาเสร็จเนี่ยเราปล่อยหลังคาแห้ง เสร็จแล้วเราก็จะทำการทารองพื้นของหลังคา อันนี้คือวันที่ 1 ส่วนพอวันที่ 2 หลังจากตัวรองพื้นแห้ง เราก็จะทาสีจริง โดยทั่วไปเนี่ยเราจะทาย้ำ2รอบก็เป็นอันเสร็จ แต่สำหรับบ้านหลังไหนที่ทำงานในหน้าฝน ทางเราก็จะดูพยากรณ์อากาศก่อนเริ่มงานทุกวัน ถ้าวันไหนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่โอกาสฝนจะตกสูง ทางเราก็จะยังไม่ทำวันนั้นเลื่อนวันไปก่อน เพราะว่าแดดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวหลังคาเนี่ยหลังจากทาสีแล้วเนี่ยแห้งดี เราก็เลยแนะนำว่าลูกค้าเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะทำในช่วงที่เป็นหน้าร้อนหรือไม่ก็หน้าหนาวจะดีกว่านะครับ ไม่แพงครับ เริ่มต้นที่ 400 บาทเท่านั้น ลองนึกดูดิครับ เราลงทุน 400 บาทต่อตารางเมตรเนี่ย เราเหมือนได้บ้านใหม่ ทาสีใหม่เราเห็นแล้ว เขาเลี้ยวรถเข้ามาในบ้านก็จะเห็นเหมือนบ้านหลังคาสวยงาม คุ้มครับ ยังไงก็คุ้มมันนี้
SCG, Passion for Better.